สวัสดีครับวันนี้คนเกษตรคนต้องสู้ดูถึงสวนนะครับเข้ามาติดตามนะครับหลังจากการใช้ตัว กลุ่มปุ๋ยจักรนะครับของตัวจักรคู่จักรธนูนะครับ แล้วก็ตัว 1233 อะมิโนฮิวมิกนะครับที่สวน พี่ขุนพี่พรนะครับบ้านหาดส้มแป้นนะครับอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับเรามาติดตามนะครับระยะทุเรียนนะครับ10 เดือนนะครับของสวน พี่ขุนพี่พรนะครับที่ปลูกทุเรียนไว้นะครับในโครงการนะครับ30 กว่าไร่นะครับประมาณ1,000 ต้นนะครับ เรามาดูระยะทุเรียนที่ว่า แต่งกิ่งนะครับในระยะ10 เดือนนะครับ เป็นทุเรียนนะครับทั้งหมอนทองและมูซานคิงนะครับ เรามาชมนะครับว่าที่พี่เขา แต่งกิ่งไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวมูซานเองนะครับก็ต้อง ค่อยๆแต่งกิ่งนะครับ เนี่ยมาดูนะครับเป็นทุเรียนบนยอดเขานะครับที่ บ้านหาดส้มแป้นนะครับ นี่เจ้าของสวนนะครับ พี่พรครับสวัสดีครับพี่พร
ครับ
วันนี้ทางคนเกษตรก็ มาติดตามนะครับหลังจาก การใช้กลุ่มปุ๋ยนะครับแล้วก็ ตัวต้นพันธุ์นะครับที่ทาง คนเกษตรเองนะครับ แนะนำนะครับมาปลูกตัวมูซานคิงนะครับ นี่ก็ประมาณ10 เดือนนะพี่นะ
10 เดือนนะ
ก็อายุประมาณ2 เมตร นะครับเนี่ย มูซานนะครับอายุ10 เดือน นะครับ นี่ผีแต่งกิ่งเลยพี่นะ
ได้เลย
ดูนะตัวมูซานนะครับที่พี่เขาเก็บกิ่งนะครับมูซานก็ต้อง ค่อยๆเก็บกิ่งที่ไม่จำเป็นออก นะครับนี่พี่เขาก็เก็บกิ่งแล้วนะครับนี่ฮะ
กำลังมุ่น
นี่ก็เหลือมุดเลยนะ ครับเนี่ยก็ สายอินทรีย์นะครับนี่10 เดือนนะครับอยู่ประมาณ2 เมตรแล้วนะครับ เราไปดูไปชมต้นอื่นๆอีกนะครับ
จริงมันผมตัดออก
นี่ครับนี่ก็วายพี่นะพี่ก็ว่า ตัวมูซานนะครับแนะนำให้ประมาณ 3-6 เดือนนะครับเราก็เก็บกิ่งที่ไม่จำเป็นออกนะครับเพราะว่ามันจะขึ้น ตัววีซะเยอะนะพี่นะครับลองรีบ ตัดแต่งกิ่งนะครับเดี๋ยวแปลงนี้ก็ทำเป็น แนวเกษตรปลอดภัยนะครับเนี่ยมีทั้ง ตัวหมอนทองนะครับแล้วก็ มูซานคิงนะครับ นี่นะก็ อันนี้ก็อายุประมาณ160แล้วนะครับ
แล้วก็
นะครับ ตอนมาปลูกก็ตอนนิดเดียวเองพี่นะ
ครับ
ตอนมาปลูกก็ต้นนิดเดียวนะต้นเท่านี้
นิ้วก้อย
ต้นเท่า
แล้วก็นิ้วก้อย
ถึง กับเหล็กวันคอยนะครับนี่ก็ต้นใหญ่แล้วนะครับนี่นะครับแค่10 เดือนนะครับ แล้วก็ การเดินปุ๋ยตอนนี้พี่พรให้ตัว ปุ๋ยกลุ่มจักรนี้ เดินกี่วันห้นครับตรงนี้
ให้ประมาณ20 ถึง 30 วันต่อคน
ประมาณ20ไม่เกิน30 วัน
ครับ
นะครับเราก็ออยปุ๋ยให้มันเรื่อย
ต้องมาดูยอดว่า
ดูยอดนะ
มัน แต่ว่ายอดอย่างอ่อนอยู่ก็หยุดไปก่อนรอ
ครับ
30 วัน
ครับเราก็
ครับ ผมไว้เป็นไปลาด
การ เดินของพี่ก็คือ ให้ยอดตัวนี้คือเริ่มเพชรลาที่แล้วก็พี่ก็เดินปุ๋ยไป
ครับ
นะครับแต่ว่าตัวกลุ่มปุ๋ยอินทรีย์เองเนี่ยคือสามารถ มันยอดไล่ออกมาแล้วก็ออยปุ๋ยไปได้ตามระยะ20 ถึง 30 วัน
30 วัน
นะครับแต่หลังก็กว่าจะกินก็ใช้เวลาอีกเป็น10 วัน
ครับ
นะครับเลยก็การเดินยอดก็ดูแล้วเดินอยู่สม่ำเสมอไหมพี่
ครับ
เดินสม่ำเสมอนะเดินยอดสวยนะครับ
ครับ
ของตัวกลุ่มปุ๋ยจักรนะครับตัว1233นะครับแล้วก็ตัว ผสมกับจักคูไปตัวอินทรีย์
ครับ
นะครับนี่นะ นี่ก็สายเกษตรปลอดภัยนะครับอันนี้ก็เริ่มมุ่นกระโดงเลยพี่นะ ตัวมูซานคิงนะครับ เนี่ยสวยเลยนะครับ10 เดือนนะครับ บางทีย้อนมันก็จะอ้อสเปซสปาอิทมูซานนะเราต้องเก็บแล้วก็ระงับ
เก็บไปเลย
มันตอนนี้มันจะแข้งกิ่งลักก็เราก็ระงับนี้ไปก่อนใช่ไหมพี่
นะครับ ฮะ
ครับ ตัวมูซานคิงนะครับ ฝ่ายนี้ก็หมอนทองนะฝ่ายหนูหมอนทองนะเพวินนะ
สนุก
ครับนั่นก็เป็นลูกเขาเลยนะนะครับ หมอนทองนะครับนี่มาเพื่อนๆมาชมตัวมูซันคิง นะครับอายุ10 เดือนนะครับ นี่นะการเดินยอดก็สวยเลยนะครับ พี่เขาก็ทำเป็นแนว อินทรีย์มาตลอดนะครับ เนี่ย คือต้นมันก็สะอาดนะพี่นะ
ครับ
นะครับใช้แนวอินทรีย์คือ ดูต้นนะครับก็จะสะอาดนะครับ นี่คือเราเก็บกิ่งตั้งแต่วันนู้นก็ที่ว่า วันนั้นที่มาก็อายุประมาณ7 เดือนนะ
ครับ
ประมาณ 7-8 เดือน
อ่ะ
เราเก็บกิ่งนะครับ
ว่างๆก็ได้เลย
ครับเรานั้นก็เราอันนั้นมันจำเป็นเราคิดไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ เพราะว่ามันจะอ้อ
มัน
เป็นกิ่งนั้นเสียเยอะนะครับนี่ก็มีรอยแมลงกินบ้างนะว่าเราทำอินทรีย์ในเกษตรปลอดภัย นะครับเนี่ยเป็นอยู่บน ยอดเขานะครับที่บ้าน หาดส้มแป้นนะครับ นี่นะนี่ก็ มันเกือบ2 เม็ดแล้วพี่นะดูนะครับ พี่ดูอาการที่ว่าฉายปุ๋ยนี้แล้วคือการแต่ยอดการเจริญเติบโต เป็นที่พึงพอใจไหมพี่ว่าตรงนี้
พอใจมากๆเลยกับ
พอใจนะ
ปุ๋ยตัวนี้
ครับ เพราะว่า
ไม่
เราก็ใช้มาตั้งแต่ฟื้นฟูตอนแรกที่เราปลูกไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็ใช้มาต่อเนื่องเลย
ครับ ครับ
นะครับ
เมื่อก่อนใช้เคมีข้างโน้นใบเรื่อง มองไม่ออก <laughs> ผมไปเรียน
<laughs> ใช้เคมีไปถึงใบมันเรื่องๆนะครับแล้วเรามาปรับ
ครับ ก็เป็นอินทรีย์
เป็นอินทรีย์เคมี
อินทรีย์เคมี
นะครับแล้วก็เราก็ได้การเดินยอดแล้วก็แตะใบสวยๆนะครับเป็นหมอนทองเองก็นะเดินยอดได้สวยเลยครับนะนี่ครับนะครับ สวยเลยก็แตะยอดดีแล้วก็ใบเขียวเข้มดีพี่นะเขียวเข้มดีแล้วก็
ครับ
เรื่องโรคก็ ไม่มีนะพี่นะ
ไม่ค่อยมี
ครับเรื่องโรคเรื่องอะไรจะไม่มี เนี่ยอินทรีย์ก็มีอยู่บ้างครับหนอนนี่เศร้าสะดุ้งนะพี่ นี่
อ๋อ
<laughs> โอ้ไม่ได้ทุแต่จี๊ดเลยเนี่ย
ธุรกิจทุกบ่อย
ถูกบ่อยใช่ไหมนี่นะนี่ นะครับ
แต่ไม่อยู่หน้ากัน
สาวสะดุ้งนะครับ แต่นี้ไม่ได้เลยทุแล้ว บางทีมันอยู่
นอนกัน
เป็นแพร่เลย <laughs> เดินในสวนมันก็มีนะครับ ก็สายอินทรีย์นะก็จะมีพวก กลุ่มแมลงกินใบบ้างนะครับหรือว่าเป็นแบบแนวธรรมชาตินะครับเนี่ยเรามาชมนะครับว่าเป็นทุเรียนสายพันธุ์นะครับมูซันคิง นะครับตอนนี้ก็คือ เขานิยมปลูกกันนะครับเพราะว่า มันทนโรคด้วยเห็นนะ
ครับ
ครับอาการทนโรคกว่าหมอนทองนะครับ เพราะในพื้นที่ระนองเองเนี่ยฝนตกเยอะ
คนตกเรือ
นะครับฝนตกเยอะนะปัญหาเรื่อง
เบียร์ก็เยอะ
โรคและแมลงก็เยอะนะ เลยก็ปลูกหมูซันคิงไปบ้างนะครับ ซึ่งไง
ใช่
ตอนด้านบนนู้นคือ จะปลูกเพิ่มหมูซานไปอีก
ครับ
นะครับเนี่ยปลูกเป็นลูกเขาเลยครับตรงนี้นะครับ30 ไร่นะครับโครงการนี้นะก็ จะทำให้สำเร็จประมาณ1,000 ต้นนะครับ อันนี้ก็ไปเกินครึ่งแล้วก็ทราบว่าเป็นยังไงบ้างการปลูกทุเรียนเหนื่อยไหม
เหนื่อยแต่ว่าใจไม่รักนี่คือก็
<laughs>
ไม่ปลูกได้
ถ้าใจไม่รักไม่เอาใจใส่นะครับ
ครับ
เนี่ยก็อาการ
ก็ ดูแลก็เหมือนลูกคนนึง
ครับ ก็เมื่อลูกอ่อนไปนะแต่ว่า
ครับ
มันไล่รอยต้นก็ทราบว่าลูกเยอะ
ลูกเยอะ <laughs> ลูกเยอะ
<laughs> ลูกเยอะนะต้องเอาใจใส่มันตลอดนะครับ
ครับ
เนี่ย
เดินเดินเลยเป็นต้น
ครับตบลูกเลยใจรักนะครับนี่เริ่มเปลี่ยนเป็นมุนไปกระด้งเลยทีนะ
ครับ
ครับดูนะนี่มูซานนะครับ อายุไม่ถึง1 ปีนะ10 เดือนนะครับเริ่มหมุนเป็นกระโดงแล้วนะ การเอาใจใส่ของแกนะครับ นี่นะ